ดีค่ะ วันนี้พบกับบทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่มี 2 วิธีด้วยกัน 1. การใช้ซ้ำ reuse เป็นการนำวัสดุกลับมาใช้อีกครั้งให้คุ้มค่าที่สุด 2. การนำกลับมาใช้ใหม่ recycle เป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาแปรสภาพก่อน เพื่อให้เป็นวัสดุใหม่แล้วนำกลับมาใช้อีกครั้ง เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกนั่นก็คือถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเนี่ยเราใช้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการนำกลับมาใช้ซ้ำ reuse ก็คือการนำกลับมาใช้เป็นถุงขยะ หรือว่าถุงใส่ของ ส่วนการรีไซเคิลก็คือการนำมาตัดตกแต่งเป็นดอกไม้เพื่อที่จะตกแต่งบ้านเรือนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะก็คือขวดพลาสติกที่เราใส่น้ำนั่นเองค่ะ ขวดพลาสติกเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ซ้ำ reuse โดยการนำมาใส่น้ำหลายครั้ง หรือว่าการรีไซเคิลโดยการนำมาทำเป็นของเล่นอาจจะเป็นรถหรือว่าเครื่องบินของเล่นนะคะ หรือการนำมาทำเป็นของใช้ เช่นกระถางต้นไม้เหล่านี้นั่นเอง นอกจากตัวอย่างนี้ก็ยังมีวัสดุอื่นๆอีกมากมายที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ
ทุกคนลองกลับบ้านไปดูกันนะ ว่ามีของเหลือใช้อะไรบ้างไหม แล้วลองดูว่าจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วเอามาส่งครูกันดูนะจ๊ะ โอ้ยห้องของลิปดารกชะมัด ต้องมีขยะ เอ้ย ของเหลือใช้บ้างแน่ๆเลย
ไม่ต้องเลยโพล่า มาช่วยลิปดาจัดห้องก่อนเลย
แล้วจะทำยังไงเล่า โพล่าจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าลิปดาจะแยกของยังไงอะ
งั้นก็ต้องลองแยกตามวัสดุแบบที่เรียนมาวันนี้ดูดีไหม
โอเค
นี่บล็อกของเล่นของลิปดา
นี่ผ้าเช็ดหน้า ทำจากผ้าก็ต้องเก็บใส่ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วย
นี่ยางรัดผมเส้นโปรดของลิปดานี่นา
โอ้โห ลิปดามีรถสังกะสีด้วย ต้องเก็บให้ดีไม่ให้เปียกน้ำ เดี๋ยวจะเป็นสนิมนะ
สมุดโน้ตนี่ยังเหลือหน้าว่างตั้งเยอะ เดี๋ยวจะฉีกกระดาษหน้าที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วก็เอามาใช้ต่อดีกว่า
ทำไมมีแก้วน้ำมาอยู่ในห้องนอนได้ล่ะ ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวแตกขึ้นมาก็บาดเป็นแผลหรอก
ชุดของเล่นทรายนี่ทำมาจากพลาสติกเหรอเนี่ย เกือบเผลอเหยียบหักแล้วล่ะสิ ทั้งที่แข็งดีแท้ๆ เอาละเรียบร้อยแล้ว แหมห้องสะอาดขึ้นตั้งเยอะ
ถ้าโพล่าไม่ช่วยเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs> มาดูกันดีกว่าว่ามีของเหลือใช้อะไรบ้าง
ก็มีกล่องคุกกี้ที่หมดแล้ว กระดุมเก่า แล้วก็เศษพลาสติกที่แตกจากของเล่น
แหม มีน้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย
อย่าเพิ่งภูมิใจเลย มาคิดดีกว่าว่าจะทำอะไรอ่ะ
งั้นเอามาทำกล่องเก็บของสวยๆดีกว่านะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาของที่เหลือใช้มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยซะก่อน
พวกเศษพลาสติกเนี่ยอาจจะมีคมได้ต้องระวังให้ดี และควรจัดการเอาส่วนที่คมออกด้วยการขัดด้วยกระดาษทราย
เอากล่องคุกกี้มาระบายสีให้สวยอย่างที่ชอบ
เอาเศษกระดุมกับพลาสติกมาติดที่กล่องด้วยกาวให้สวยงาม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว โอ้โห DIY ง่ายนิดเดียว
ว้าว สวยจังเลยอะ
งั้นต่อไปก็ตาโพล่าบ้างละ
งั้นไปที่บ้านโพล่ากันเลย ดูสิว่าจะรกขนาดไหน
โพล่าไม่เหมือนลิปดาสักหน่อย โพล่านะทำความสะอาดทุกวันเลย เอ้ย แล้วงั้นลิปดาจะรีบไปไหนเนี่ย